ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมเราก็มาพบกันอีกแล้วกับช่อง T2Y Channel นะครับผม ในคลิปนี้ผมก็จะพาไปเล่นดีเสดยิงหัวนะครับผม ไม่รู้ว่าจะชนะเขาหรือเปล่านะครับ อยากรู้นะครับก็ติดตามชมผมด้วยนะครับงั้นก็ไปชมกันเลย Go ก็เราก็มาเข้าเกมกันแล้วนะครับผมก็ซื้อ เอ็ม ห้าร้อย ไปก่อน อ่ะเราจะใช้ เอ็ม ห้าร้อย ยิงหัวนะ เป็นยังไงมาดูเอาเอา เอาเอาตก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 แมปแล้วเนี่ยตกตกตกเอ้ยเอ้ยเอ้ยเก็บตกเก็บตก เน็ตช้ายิงหัวแน่โดนไปหนึ่งหัวครับผม มีคนบวกกันอยู่แถวนี้เอายิงเอาดีอันนี้เอาดีหลบก่อนหลบก่อนหลบก่อน เอามาครับยิงหัวเอาไม่โดนยิงหัวไม่โดนเออพันยาก่อนได้ไหมเนี่ย ไม่ไม่เอาว่ะ นี่นี่นี่อยู่ที่โล่งๆเออหัวมันไปดี เออชุบก่อนชุบเพื่อนก่อน โอเคพันยาสักหน่อยอ่า เอายิงซ้ำเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเพื่อนเพื่อนหลบเพื่อนเพื่อนหลบไปไม่ได้ ดีนะมันยิงไม่ได้ยิงได้เสร็จไปเลยนะเนี่ย อ่าเอาดีไอตัวนี้ห้าวซ้ำไปก่อนครับ อ่าเอามันล้มว่ะมันล้มว่ะเดี๋ยว carry ยิงไป carry carry อยู่นิ่งๆไม่เป็นหรือไง ว้าวโดนเพื่อนยิงไปก่อน เอาสิ เก็บหัวไปแล้วทุกคนอ่าได้หัวแล้วได้หัวแล้ว เอายังไงต่อครับผมซื้อดีเสดครับก็บอกแล้วว่าจะมาเล่นดีเสดทั้งเกมนะ เกมนี้ใช้แค่ดีเสดอย่างเดียวเท่านั้น มาทุกคน ผมจะใช้แค่ดีเสดนี่แหละยิง คนนะครับมา ทีมเราก็มีผู้หญิงด้วยนะ นี่เลยคนนี้เลยผู้หญิงนะ อ้าวเธอไปไหนเราไปด้วย เธอไปไหนเราไปด้วยเราแอบชอบเธอมานานแล้วนะเนี่ยเธอรู้ปะ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเธอไปก่อนสิเธอเธอเธอไปเธอไปเฮ้ยมันมีตัวนี่หว่าเฮ้ยมันยิงสาวล้มเอาหัวไปดินี่แน่ นี่แน่ บังอาจมายิงสาวมีตัวไหมอ่าไม่มีซ้ำไปเลย ชุบครับชุบสาวก่อน <laughs> ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืม กด subscribe และกดติดตามด้วยนะครับ และอีกอย่างอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ อ้าวยิงเอาพลาดว่ะต้องไปหามันซะแล้ว อยู่ไหนอยู่ไหน เอ้ยเอ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนใจเย็นเพื่อนเอ้ยมานั่งเอานี่เอาไม่โดนเอาไปดิเอาไปอีกนี่อยู่แน่โดนหัวเอาไปเพื่อนมันเอาไปโอ้โหไม่โดนหัวแฮะ พลาดไปหนึ่งตัวทุกคน พลาดไปแล้วหนึ่งตัวนะ เอายังไงต่อมีเพื่อนไหม มันน่าจะแครี่มันน่าจะอยู่แถวๆนี้แหละ ได้ยินเสียงมันปืนมันอยู่ ไหนออกมาสินั่นไงมันนี่โอ้หัวไป นี่ไงหัวแตก เอาใครสาวเราโดนยิงเหรอเนี่ย มาเกมที่สองครับผม ก็ดีเสร็จเหมือนเดิมก็เพิ่มเติมก็คือไอ้วอลนะ แล้วก็เกาะนิดหน่อย อ่ามาดูกันเกมนี้เอายังไงครับ ยองยองแยงแยง ยองยองแยงแยง เอออะไรเพื่อนย่อทำไมเนี่ยเอ้ยเพื่อนไม่เอาปืนไม่เอาเราเล่นแค่ดีเซิร์ตนะมีคนอื่นเก็บไปซะด้วย เอาไงยิงเอาเข้าหัวไปดิเข้าเอาไม่เข้าว่ะ เฮ้ยเฮ้ยออกมาแบบนี้เลยเราจะรอดไหมเนี่ย จะรอดไหมเนี่ยเราเนี่ย มาดิมาก็มาดิครับโอ้ยโดนยิงโดนยิงโดนยิงโอ้ยิงไม่เข้าหัวเราก็น็อกเองสิครับ โอ้ยเพื่อนสู้ๆเขานะ เราล้มไปแล้วเราช่วยอะไรพวกนายไม่ได้หรอก พวกนายต้องช่วยตัวเองแล้ว ไอ้พวกนายเลือดจะลดดิไอ้สาวสาวยังรอดอยู่เอาไงสาวของเรา สาวของเรายิงไปเรียบร้อยได้ที่ ได้นะครับได้ชนะไปแล้ว ผู้หญิงคนในแคนเอ้ยไม่ใช่ในแคนผู้หญิงในทีมของเราโหดอยู่แล้วนะ ก็ดีเซิร์ตเหมือนเดิมเพิ่มเติมระเบิด เห็ดนิดหน่อย เอายังไงอ่ะหมวกลืมไปว่าหมวกมันหายนี่หว่า หมวกมันหายยังไงมันก็อยู่บนหัวอยู่เนี่ยเออไม่ไม่ใช่ <laughs> ก็ใครชอบนะอย่าลืมกดติดตามด้วยนะไม่กดผมโกรธนะอ่า กดไลค์ด้วยกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อไม่พลาดคลิปนะ อ่าหาคนต่อ คนจ้าเจ้าคนอยู่ไหน เจ้าไปอยู่ไซ คนอยู่ไหนเอ่ยคนอยู่ไหนเอ่ยอ่านั่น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 ไงนั่นไงมาอีกรอบไอ้โอ้ยไม่โดนว่ะไปอีกรอบไปอีกรอบ ขออีกรอบได้ไง รู้สึกว่าเพื่อนจะเข้าไปบวกแล้วแฮะ เพื่อนเรายิงด้วยดิ นายยิงคนเดียวเอ้ยเพื่อนล้มว่ะ ยังไงมันยิงมันไปโดนเก้าสิบโดนไม่โดนโดนไม่โดนไม่โดนเอาเพื่อนตั้งไอ้วอลปิดทำไมเนี่ยอ๋อนายกันนายกลัวตายเหรอไม่ต้องกลัว มีเราอยู่ทั้งคนน่ะไม่ต้องกลัวตายหรอก
โอ้พระเจ้าจอร์จ
ฮ่าฮ่าฮ่า มาดีเสดทั้งเกมของเรานี่แหละออกมาดิ ออกมาดิ ก็ออกมาดิเออ เฮ้ยเพื่อนโดนยิง เอาหัวหัวไม่โดน เอาหัวไปดิ เอาหัวเอ้ยไม่โดนว่ะเอาหัวหัวไอ้เรียบร้อยเอาหัวเอ้ยมันตั้งไอ้วอลซ้ำก่อนซ้ำก่อน ไม่ให้มันชุบกันมันชุบกันอ่า มาเดี๋ยวออกมา ออกมาหัวแตก หัวแตก เรียบร้อยครับผม ก็เกมนี้ ใช้ดีเสร็จนะครับ ก็ยิงหัวนะครับผม ก็พลาดไปหนึ่งตัวนะ ผมได้กี่ตัว ผมได้กี่คิวนะ ก็เต้นสักหน่อย อโยโยโยอโยโยโย ก็ชนะนะ ก็ได้เพิ่มมาอีกหนึ่งดาวครับผม อ๋อ เจ็ดคิวนะ เจ็ดคิวหกหัวสิ เอาไม่เชื่อผมเชื่อป่ะ ว่าผมได้เจ็ดคิวหกหัว มาดูกันเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดู อ่ะ ไปดูกันครับ ก่อนอื่นคลิกติ๊ก โหลดปั๊บ นี่สถิติเป็นไง เจ็ดคิวหกหัว ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ คลิปนี้ก็จบแค่นี้แหละครับ บ๊ายบาย